รูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว หนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น อองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาพูดคุยกันใน ประเภท รายจ่ายเกี่ยวกับค่าวัสดุนะครับ ซึ่งค่าวัสดุนั้นเนี่ยก็มีอยู่หลายประเภทนะครับ ในค่าวัสดุมีอยู่หลายประเภท ซึ่งวัสดุเนี่ยก็จะมีทั้งวัสดุคงทน วัสดุสิ้นเปลือง วัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่เป็นต้นนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของ การจำแนกงบประมาณในประเภท ค่าวัสดุ ซึ่งเป็นวัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์นะครับ ซึ่ง วัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์เนี่ย การ แบ่งประเภทของวัสดุก็จะมีประเภทวัสดุคงทน วัสดุสิ้นเปลือง วัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่นะครับ ทีนี้วัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์เป็นวัสดุคงทนเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ชุดเครื่องมือผ่าตัด ที่วางกลวยแก้ว กระบอกตวง เบ้าหลอม หูฟัง เปลหามคนไข้ ครีมถอนฟัน เครื่องวัดน้ำฝน ถังเก็บเชื้อเพลิง เครื่องนึ่ง เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เครื่องวัดอุณหภูมิ หรือประหลอดวัดไข้เป็นต้น นะครับ ตรงนี้อยู่ในประเภท วัสดุคงทนนะครับ ทีนี้วัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ ประเภทวัสดุสิ้นเปลือง ยกตัวอย่างเช่นสำลีและผ้าพันแผล ยาและเวชภัณฑ์ แอลกอฮอล์ ฟิล์มเอ็กซเรย์ เคมีภัณฑ์ ออกซิเจน น้ำยาต่างๆ เลือด สายยาง ลูกยาง หลอดแก้ว ลวดเชื่อมเงิน ถุงมือ กระดาษกรอง จุกต่างๆ สัตว์เลี้ยงเพื่อการทดลองวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ หลอดเอ็กซเรย์ ทรายอะเบต น้ำยาพ่นหมอกควันกำจัดยุง คลอรีน สารส้ม หน้ากากอนามัย ชุดป้องกันเชื้อโรค ซึ่งเป็นลักษณะแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเป็นต้นนะครับ นี่คือวัสดุ วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ในประเภทวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะครับ